สมาชิกถามมาตัดแต่งกิ่งฝรั่งแล้วต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรและต้องดูแลอย่างไรวันนี้ผมจะมาให้คำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาลุยสวนฝรั่งนะครับเพื่อไปหาคำตอบว่าหลังจากการตัดแต่งต้นฝรั่งแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับมีสมาชิกเขาถามมานะครับว่าเขาจะตัดแต่งต้นฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรหลังจากที่ตัดแต่งไปแล้วนะครับผมต้องบอกว่าการตัดแต่งต้นฝรั่งเนี่ยมันมี2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือตัดแต่งทำสาวตัดแต่งต้นให้โปร่งตัดแต่งต้นที่โทรมอยู่แล้วจะทำให้มันแตกยอดใหม่เพื่อให้มันสวยงามนะครับหลังจากที่ต้นเนี่ยมันโทรมๆอยู่แล้วเนี่ย เราต้องการจะพลิกฟื้นเพื่อให้ต้นเนี่ยมันแตกยอดใหม่เนี่ย เราก็จะใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดการตัดแต่งเพื่อทำดอก จะตัดแต่งแล้วเนี่ย ใส่ปุ๋ยก็คนละสูตรเหมือนกันเนี่ยเหมือนด้านหลังนะครับเมื่อตัดแต่งแล้วเราใส่ปุ๋ยอัดเข้าไปนะครับมันก็จะได้ทั้งดอกและก็ผลตามมานะครับ รูปแบบแรกที่ตัดแต่งเพื่อทำสาวแล้วก็ทำให้ต้นที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยกลับมาให้เป็นต้นฝรั่งที่ใช้ไรกว่าเดิม ตรงนี้เองจะใส่ปุ๋ยที่เรียกว่าบำรุงต้นนะครับตรงนี้เองเราสามารถหาปุ๋ยสูตรมาใช้ได้เช่น ปุ๋ยสูตรเสมอที่เราชอบเรียกกันนะครับก็คือ15 3ตัวหรือ16 3ตัว สามารถเอามาใส่ได้นะครับ โดยการใส่ตรงนี้เราจะต้องใส่ทั้ง ปุ๋ยสูตรเพื่อให้เป็นธาตุอาหารหลักแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเก่าพวกนี้นะครับเอามาใส่เพื่อให้จุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุที่มาจาก ปุ๋ยพวกนี้ ลงไปทำงานร่วมกันกับปุ๋ยสูตรนะครับมันก็จะทำให้ ต้นฝรั่งของเราเนี่ยมันพลิกฟื้นแล้วก็ต้นเนี่ยจะได้ธาตุอาหารที่เรียกว่า เต็มที่แล้วเวลายอดออกมาใหม่เนี่ยจะยอดอวบใบใหญ่ใบเขียวเข้ม ซึ่งเมื่อเขาเจริญเติบโตหลังจากนี้ขึ้นไปนะครับมันก็จะสามารถผลิต ดอกมีผลให้เราได้ทำผลฝรั่งเนี่ยเอาไปขายหรือจะไว้รับประทานนะครับสูตรปุ๋ยจะไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านถามว่าถ้า ไม่ใส่สูตรเสมอล่ะแต่มี 25 77 29 99 อยู่ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ก็เหมือนกันอย่าลืมว่าใส่ปุ๋ยสูตรแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกันด้วยที่ต่างว่า ต้นฝรั่ง1ปีเราจะใส่ยังไง เหมือน ด้านหลังของผมอ่ะเนี่ย1ปีนะครับเราใส่ปุ๋ยสูตร แค่2ช้อนแกงเท่านั้นช้อนกลางนะครับที่เราเอาไว้เราก็โรยรอบทรงพุ่มไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ย อินทรีย์ เอามาโรยทับปุ๋ยที่เราใส่ลงไป1ปุ้งกีนะครับโรยรอบต้นแค่นี้เองนะครับทำทุกๆ1เดือนเพราะว่าเราให้กินน้อยๆแต่เราให้กินบ่อยๆครบ1เดือนแล้วก็มาให้กินอีก พอมันผ่านไปประมาณสัก 3-4 เดือนต้นมัน ฟื้นฟูกลับมานะครับยอดอวบอิ่มพร้อมที่จะทำดอกเนี่ย การตัดแต่ง ยอดอีกครั้งหนึ่งจะไม่ใช่เป็นการตัดแต่งเพื่อฟื้นฟูต้นละ จะเป็นการตัดแต่งเพื่อทำดอกซึ่งตรงนี้เองเราจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ ก็คือรูปแบบที่2ที่ผมได้พูดตอนแรก รูปแบบที่2ก็คือตัดแต่งเพื่อให้เกิดดอกและมีผลเช่นฝรั่งหงเป่าสือเนี่ยเราจะเป็นต้องบังคับใช่ไหมครับ ตรงนี้เมื่อเราตัดแต่งแล้วนะครับเราจะใช้การตัดแต่งแค่ ตรงยอดที่เป็นน้ำตาลต่อเขียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะตัดแต่ง เพื่อบังคับให้เขาแทงยอดออกมาใหม่แล้วก็จะมีดอกตามมาด้วยตรงนี้เองเราจะใช้สูตรปุ๋ยที่ไม่เหมือนเดิมก็คือจะใช้เป็น8 24 24นะครับ หรือ9 25 25สามารถเอามาใช้ได้นะครับบางพื้นที่เนี่ย8 24 24ไม่มีนะครับพี่น้องFC ที่ลาวนะครับไปหาซื้อ9 25 25ได้ถามผมมาว่าสามารถใช้ได้ไหมสามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะต่างแค่หลักหนึ่งนะครับสามารถเอาไปบังคับในเรื่องของการทำดอกนะครับแล้วก็ให้มันมีผลได้ ตรงนี้เองเราก็จะใส่เหมือนเดิมที่ผมบอกนะครับแค่ว่า เราจะหยุดใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อนเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราใส่มาตอนที่ฟื้นฟูต้นมาแล้วนะครับมันยังมีหลงเหลืออยู่ในดินอยู่แล้วนะครับเราจะใส่ปุ๋ยโยกเพื่อทำดอกแล้วก็ทำผลให้เขาติดสมบูรณ์นะครับตรงนี้เองจะมีธาตุรองธาตุเสริมที่เราควรจะต้องให้เขาก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับที่เป็นแบบน้ำนะครับ เรามาพ่นในช่วงเช้าเนี่ยทุกๆ15วันถ้า ขยันนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ใช้ แค่1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ยก็มาพ่น1ครั้งเพราะว่าระยะเวลาหลังจากที่ฝรั่งกีบโรยแล้วนะครับแล้วก็มีลูกน้อยๆแบบนี้มานะครับเราจะทำการฉีดบำรุงเพื่อให้ผลแล้วก็เกสรเขาแข็งแรงตอนที่ ฉีดมาก่อนที่มันจะดอกโรยเนี่ยที่ผมบอกต้องฉีดแคลเซียมโบรอนมาเนี่ยก็จะทำให้ เขาเรียกว่าเกสรรังไข่เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วมันก็จะติดลูกนะครับยิ่งหงเป่าสือเนี่ยมันก็ทำลูกยากแล้วถ้าเกิดเราดูแลครบนะครับเราใส่ธาตุรองธาตุเสริมให้เขาครบเนี่ยมันก็ทำให้ ต้นเนี่ยมีผลติดดกแน่นอนนะครับเพราะว่า สูตรนี้เองเนี่ยก็สวนใหญ่ที่ผมแนะนำไปเนี่ยเขาก็ไปทำแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ผลิตฝรั่งที่เป็นผลสดเนี่ยขายที่ถนนคนเดิน ที่เขาเรียกอะไรป้าเขาผลิตที่ อยู่ที่หนองคายนะครับแล้วก็เอาไปขายที่ถนนคนเดินเนี่ยก็บอกว่า แกเอาไป150โลเนี่ยคือขายเนี่ย แบบ ไม่พอขายอันนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะมาโพสให้ดูนะครับ ว่าป้าท่านนี้เอาไปทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยคือ หนึ่งใน FC ที่ ดูจากทาง YouTube หรือ Facebook เราแล้วเนี่ยแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบรับมาอย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นว่าทำยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เหมือนที่ป้าท่านนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็น พี่ที่ส่งคำถามมานะครับ แล้วก็ ท่านอื่นๆที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ